โดนโยงคบเพื่อผลประโยชน์ ใบหม่อนกิตติยาแฟนแจ็คแฟนฉันเคลื่อนไหวแล้ว หลังโดนโยงเป็นคู่รักดาราคบกัน เพราะผลประโยชน์มาแบบสั้นๆ ก่อนแชร์โพสต์เพื่อนช่วยคอนเฟิร์มแบบนี้ชัดเจน เป็นข่าวซุบซิบดาราที่ถูกจับตาไม่น้อยกรณีมีการแชร์เรื่องของคู่รักดาราคบกัน เพื่อผลประโยชน์ฝ่ายชายจีบก่อน จนรักจริงแต่ฝ่ายหญิงจะขอลาบอกเราคบกันชิวๆอย่าจริงจังเอาผลประโยชน์นำหน้าให้หนูมีงานในวงการก่อน ซึ่งก็มีเพจดังมาอัปเดตว่ามีคนโยงว่าข่าวนี้อาจหมายถึงคู่ของแจ็คแฟนฉันกับแฟนสาวใบหม่อน กิตติยาที่เพิ่งเปิดตัวกันไม่นานนี้หรือเปล่า ล่าสุด 23 กรกฎาคม 2566 ใบหม่อน กิตติยาก็ได้แชร์ข่าวเรื่องนี้ลง IG Story พร้อมข้อความหัวเราะยาวๆ 5555555 ก่อนจะรีโพสต์ข้อความจากเพื่อนที่ช่วยโต้แทนว่า ใจเย็นอย่าโยงมั่วไอใบคลั่งรักคนนี้สุดตั้งงอแต่มีแฟนมาคอนเฟิร์ม 555555555 และใบหม่อน ก็ได้ลงข้อความตอบอีกว่า เจ้ผู้รับฟังและคอยหมั่นไส้ตลอด 55555555555 โดยก่อนหน้านี้ใน IG Story ของใบหม่อน ก็มีการแชร์คลิปคอนเทนต์ที่ทำร่วมกับแฟนหนุ่มแจ็คแฟนฉัน และยังโพสต์คลิปหวานๆมีซบกันฝ่ายชายหอมหัวพร้อมแคปชั่น มันเขี้ยวไอ้อ้วน ส่วนแจ็คก็รีโพสต์คลิปนี้ด้วยเช่นกันคอนเฟิร์มในความคลั่งรักไปอีก